สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอดเจด ที วี กันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาไขความลับที่เราสงสัยกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ยังเด็กนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ว่า Aerith แล้วจริงๆแล้วเนี่ย Aerith ใส่กางเกงในสีอะไรนะครับ ซึ่ง Final Fantasy 7 Remake นะครับ ก็ทำให้เรา ไขข้อข้องใจในข้อนี้ได้สำเร็จนะครับ เพราะว่าในฉากตรงโบสถ์นะครับ ที่เราหนีกับ Aerith มานะครับ ถ้าเกิดเราลงบันไดยาวนะครับ เราจะแบบ
It's for you.
มองสามารถมองเห็นกางเกงในของ Aerith ได้นะครับ ซึ่งเป็นสีดำนะครับ นะครับ นี่จะเห็นว่าเป็นข้อดีของบันไดยาวนี่เองนะฮะ
How to get there?
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทำให้ทุกคนไขข้อสงไขข้อสงสัยนะครับว่า เอ้ย เราใส่สี กางเกงในของ Aerith เนี่ยใส่สีอะไร ซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ